สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักค้าสลากทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้ขออนุญาตคุยกับเพื่อนๆนักค้าสลากนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนเปิดเข้ามาแล้วไม่ได้สนใจเรื่องค้าสลากก็ผ่านนะครับ เดี๋ยว มีเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการสอนนักเรียนค่อยดูนะครับ วันนี้คุยขออนุญาตคุยกับนักค้าสลากนะครับ เข้ามาดูที่เว็บไซต์ของสำนักงานสลากนะครับ ไม่มีอะไรใหม่นะครับ มีเกี่ยวกับการค้าอย่างเดียวครับ นะครับ นี่ทั้ง ทางด้านบนนะครับ ทั้งแบนเนอร์ แบนเนอร์นี่ สิบแปด ล้านแล้วนะครับ สิบแปด ล้านหกแสนกว่าแล้วนะครับ หวยดิจิตอล หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ก็จะเยอะแน่นอนนะครับ นะแล้วพอไปดูข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็ไม่มีอะไร มีแต่เกี่ยวกับการค้าทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับการขายตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภานะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ข่าวข่าวเกี่ยวกับ เอ่อ อะไรนะ กองสลากพลัสก็หายไปแล้วนะครับ ไม่มี ไม่ค่อยมีข่าวแล้ว สรุปว่าเว็บไซต์กองสลากพลัสก็ถูกปิดเรียบร้อยนะครับ ถูกปิดแล้วนะครับ ผม ผมดูข่าวมาก็ถูกปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ คน เจ้าของก็ท่านน็อตก็ รู้สึกว่ายังไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นสสมานะครับ เห็นในจังหวัดผมติดป้ายตอน หาเสียงเยอะเลยนะครับ แต่ว่าคิดว่าคงไม่ คงไม่ได้นะครับ และเสร็จแล้วก็ มีการส่ง อะไรล่ะ น่า น่าจะดำเนินคดีนะครับ ข่าว ดูอยู่แค่นั้นนะครับ เกี่ยวกับการค้าสลากออนไลน์นะครับ ก็ ของกองสลากพลัสก็มีอยู่สรุปได้เท่านี้นะครับ ก็ ก็คงไม่ ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะครับ เราเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการค้าสลากปกตินะครับ ก็ข่าวที่เกี่ยวกับการค้าสลากที่กระทบเราก็คงมีอยู่เท่านี้นะครับ ต่อไปถ้าเกิดมีข่าวจึงจะพูดนะครับ ถ้าไม่มีข่าวเกี่ยวกับการค้าสลากออนไลน์ อ่า เกี่ยวกับการค้า สลาก แบบผิดๆก็จึงจะพูด ถ้า ถ้ามีข่าวนะครับ ผมเองคงไม่ไปหาข่าว <laughs> ไม่อยากเป็น <laughs> ไม่อยากเป็นอะไรอ่ะ ไม่อยากเป็นคู่ต่อสู้อะไรกันนะครับ อ่ะ ก็เอาแค่แล้วเล่าให้เพื่อนๆฟังก็พอนะครับ ว่าถ้ามีข่าวมาถึงจะเล่านะครับ โอเค วันนี้เราจะมาดู เกี่ยวกับการ ค้านะครับของเรานะครับ การซื้อสลากนะครับ ลองมาดูนะครับ มีเยอะเลยนะครับ มีเยอะเลยตรงที่ เพื่อนๆนักค้าสลากเนี่ย เพื่อนๆนักค้าสลากเนี่ย บอกว่า ไม่ ไม่อะไรล่ะไม่ได้อะไม่ได้ จองไม่ได้งวดสองนะครับไอไอตอนบ่ายนะครับจองไม่ได้ซื้อไม่ได้ตอนบ่ายแต่แต่หวยซื้อนี่ผมว่าบ่ายก็คงน้อยลงแล้วนะครับน้อยลงแล้วก็ลองดูแล้วกันแต่ละครั้งก็คง ต่างกันไปนะครับแต่ หวยจองรอบบ่ายนี้น่าจะยังพอมีอยู่นะครับน่าจะยังพอได้บ้างนะครับได้บ้างนะครับช่วงนี้น่าจะยัง เริ่มกระเบียดกระเสียนแล้วล่ะ <laughs> นะครับเหตุผลเพราะว่าก็ไปอยู่ สลากดิจิตอลเยอะขึ้นเยอะขึ้นสลากดิจิตอลคนหนึ่งห้าเล่มนะครับ เพราะห้าเล่มตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งคนก็ไปห้าตลอดนะครับจำนวนจำนวนรวมของสลากที่จะอยู่ในกองกลางของคนที่จะไป ทำการซื้อจองเนี่ยก็คงน้อยลงน้อยลงนะครับ อยู่ในสัดส่วนคนละคนละสองเล่มคนละสองเล่มที่ขาดหายไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวหารมันเป็นห้าไม่ใช่ตัวหารสาม นะครับเพราะฉะนั้นก็คงเหลือมาอยู่ที่การ ให้การจองนั้นน้อยลงน้อยลงนะครับ เราอยู่ในกลุ่มจองก็ต้อง ลำบากลำบนหน่อย <laughs> นะครับวันนี้ ขออนุญาตพูด เรื่องการจองให้ได้ ให้ได้ให้ได้หวยอ้วนนะครับก็คือให้ได้เช้าและบ่ายนะครับให้ได้เช้าและบ่าย ตั้งแต่ตั้งแต่มีเช้าตั้งแต่มีสามเล่มนะครับตั้งแต่ลดลงเหลือสามเล่มแล้วเช้าบ่ายเนี่ยแต่ก่อนก็มีห้าเล่มเช้าบ่ายนะครับหลายคนไม่ทราบ หรือว่าหลายคนไม่ ไม่อะไรล่ะไม่ไม่ได้สนใจเรื่องบ่ายนะครับเพราะว่าห้าเล่มพอแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่พอเปลี่ยนเป็นสามเล่มก็เลยสนใจเรื่อง เรื่องช่วงบ่าย มากขึ้นนะครับแล้วก็หลายคนบอกว่ายังไม่เคยได้เลยยังไม่เคยได้เลยนะครับตั้งแต่มีตั้งแต่มีสามเล่มเนี่ยนะครับ จนกระทั่งที่จองจองไปครั้งสุดท้ายเนี่ยผมไม่ได้อยู่เพียงหนึ่งครั้งนะครับผมไม่ได้อยู่เพียงหนึ่งครั้ง ผมไม่ได้อยู่เพียงหนึ่งครั้งนะครับนอกนั้นได้เช้ากับบ่ายตลอดนะครับผมขออนุญาตพูดถึงเรื่อง ที่ไม่ได้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจำได้นะครับ คงจำกันได้นะครับว่า สลากที่ ในในตอนจองหวยอ่ะในในในตอนจองหวยอ่ะนะครับในตอนจองอ่ะ มันก็จะเราก็จะเข้าไปในเป๋าตังถูกไหมครับเข้ามาในเป๋าตังแล้วก็เข้ามาจนถึงหน้านี้นะครับในการซื้อจองสลากนะครับก็เข้ามาพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บถ้าเกิดเป็นวันซื้อวันจองอ่ะตรง ตรงเนี้ย ตรงซื้อจองสลากเนี่ยนะครับตรงซื้อจองสลาก นะครับตรงซื้อจองสลากจะมีการ ตรงซื้อจองสลากเนี่ยนะครับจะมีจะมีจะมีการนับถอยหลังตัวเลขตัวเวลาถูกไหมครับจะมีการนับถอยหลังเวลา อีกอีกเท่านั้นเท่านี้นาทีเท่านั้นเท่านี้วินาทีสมมุติว่า สมมุติว่าศูนย์นาที ศูนย์ศูนย์ ศูนย์นาที แล้วก็จุดจุดสิบวินาที ท่านสามารถเข้าซื้อสลากได้นะครับแล้วมันจะถอยลงไปเรื่อยนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งถูกไหมครับพอหนึ่งปุ๊บ ก็ จะมีบอกว่าท่านสามารถซื้อเข้า สู่การจองสลากได้นะครับท่านสามารถซื้อ จองสลากได้นะครับมันก็จะเป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งพอดีถูกไหมครับไอ้ที่ ที่ ตัวตัวตัวเลขที่เป็นตัวเลขการนับถอยหลังของเวลาเนี่ยก็จะหายไปนะครับจะหายไปแล้วก็จะมี จะมีไอ จะมี ตัวหนังสือบอกว่าท่านสามารถจองได้แล้วในขณะนี้นะครับมันจะได้อย่างนั้นออกมานะครับ พอถึงเจ็ดโมงครึ่งปุ๊บเนี่ย นะครับเจ็ดโมงครึ่งหรือ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าท่านสามารถซื้อจองได้นะครับ ทุกครั้งที่ผมบอกว่าทุกครั้งที่ผมบอกว่า พอถึงหนึ่งปุ๊บเนี่ยแล้วให้ให้กดให้กดตรงตรง ตรงที่เข้าซื้อจองได้นะครับตรงที่เขาทำการซื้อจองได้ก็คือกดตรงนี้นะครับก็คือกดตรงนี้นี่แหละนะครับ กดตรงนี้นะครับหลายคนถามว่ากดตรงไหนนะครับวันผมพูดถึงครั้งครั้งเดียวที่ผมไม่ได้ก็คือผมกดตรงนี้แหละแต่ผมกดครั้งเดียว กดคลิกลงไปแล้วแล้วแล้วดูนะครับ ดูสะดุดนิดนึงครับปรากฏว่า มันหลุดเลยบอกแล้วก็พอเข้าไปจ่ายเงินปรากฏว่า อืมไม่ได้ละเริ่มไม่ได้แล้วเริ่มชักช้าเริ่มล่ำไรแล้วนะครับปรากฏว่าตอนนั้นน่ะจะเป็นจะเป็นครั้งเดียวที่ผมไม่ได้ก็คือกดครั้งเดียวแล้วรอนะครับกดตรงที่ซื้อจองได้ขนาดนี้นะครับพอกดปุ๊บ ก็ สะดุดนะครับไม่ไม่ไม่ได้กดย้ำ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 ที่ผมพูดคำว่าย้ำหลายคนถามว่าย้ำแปลว่าอะไร <laughs> ย้ำตรงไหนนะครับ ย้ำตรงนี้แหละครับย้ำตรงกดซื้อจองล่วงหน้าเนี่ยแหละนะครับ แล้วกดย้ำย้ำพอ ครั้งที่ผมไม่ได้เล่าก่อนนะครับที่ผมไม่ได้นะก็คือกดไปครั้งเดียวแล้วรอพอสะดุดปุ๊บ แล้วก็จะมากดอีกตอนนี้ก็เริ่มช้าแล้วนะครับก็เข้าไปกว่าจะทำใส่พิน จ่ายเงินนะครับปรากฏว่ามัน โดน อะไรล่ะรอรอรอจนกระทั่ง ไม่ได้ให้เข้าใหม่ก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นนะครับท้ายสุดแล้วเลยไม่ได้ นะครับนั่นเป็นครั้งเดียวที่ผม ที่ผมไม่ได้สองสอง ที่ผมไม่ได้สอง เช้าบ่ายนะครับถ้าผมไม่ได้เช้าบ่ายนะครับก็คือได้แต่เช้าตอนเช้านี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับตอนเช้านี่ยังไงก็ได้นะครับ ไม่ไม่ต้องรีบมา <laughs> ไม่ต้องรีบตื่นมาด้วย <laughs> นะครับแต่บ่ายนะ ตั้งเวลาปลุกไว้เลยนะครับผมตั้งเวลาปลุกไว้ก่อนห้านาทีก็คืออ่าสิบ สิบสี่จุด ห้าห้านะครับ สิบสี่จุดห้า ผมตั้งปลุกไว้แล้วเสร็จแล้วพอแล้วก็มาดูนะครับมา มาเตรียมนะครับ พอถึง สิบห้าจุดศูนย์ ปุ๊บก็กดเข้าไปย้ำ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 พอกดย้ำเสร็จปุ๊บพอมันขึ้นมาให้ใส่พินเราก็ใส่เลยครับ นะครับ นะครับวันนี้มาเล่าเรื่องว่าทำทำยังไงจึงจะ จึงจะจองเช้าบ่ายได้นะครับจึงจะจองเช้าบ่ายได้ วิธีการทำนะครับพูดชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อนาฬิกาถอยหลังลงมาถึงเลขหนึ่ง อีกหนึ่งวินาทีจะเข้าสู่การจองได้ เลขหนึ่งนะครับไม่ใช่เลขศูนย์หรือขึ้นแล้วว่าท่านจองได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าพอถึงเลขหนึ่งปุ๊บมองเห็นเลขหนึ่งปุ๊บกดย้ำๆเลยครับกดย้ำๆย้ำๆลงไป นะครับพอเห็นเลขหนึ่งปุ๊บกดย้ำจะกดกดกดจนกระทั่งมันมันขึ้นให้เราใส่พินเราก็ใส่พินปกตินะครับอย่าลืมนะครับ ผมถึงเลขหนึ่งแล้วผมกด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  พอถึงหนึ่งวิแล้วกดเห็นเลขหนึ่งก่อนนะครับไม่ใช่ไม่เห็นนะครับเห็นเลขหนึ่งปุ๊บกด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  แล้วเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่พินแล้วก็ ใส่พินปกติครับหกตัวนั่นนะครับแล้วแล้วก็รอนะครับนี่คือทุกครั้งของผมจะเป็นอย่างนี้ที่จะที่ทำให้ได้เช้ากับบ่ายนะครับมีเพียงครั้งเดียวที่ไม่ได้ที่ผมไม่ได้กดย้ำย้ำย้ำแล้วมันสะดุด สะดุดก็คือผมกดครั้งเดียวแล้วรอ ปรากฏว่าเข้าไปแล้ว มันก็เลยช้าเลยไม่ได้ นะครับวันนี้มา มาคุย ให้เพื่อนๆได้ฟังได้ได้รู้ว่าผมทำอย่างไรนะครับผมทำอย่างไรที่สามารถจองเช้าบ่ายได้ทุกครั้งยกเว้นครั้งเดียวที่ไม่ได้นะครับครั้งเดียวที่ไม่ได้ นะครับก็พูดถึงแค่ครั้งนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับว่าได้ทุกครั้งรวมถึงที่จะไปรับในวันที่ห้านี้ด้วยนะครับในวันที่ห้านี้ด้วยและวันที่ห้าเวลาจองผมก็จะทำอย่างนี้นะครับผมจะทำอย่างนี้ เพื่อนๆหลายๆคนที่บอกว่าไม่ได้นะครับคุณ ผมเป็นห่วงคุณปัญญานะครับคุณปัญญาบอกยังไม่เคยได้เลยนะครับยังไม่เคยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้ลองทำแบบที่ผมว่าน่าจะได้ถ้าเกิดคุณปัญญา มีมีลูกหรือมีญาติที่สามารถจะทำแทนในลักษณะที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ยนะครับ พอถึงเวลานั้นตอนนั้นไม่ต้องมาเตรียมตัวไว้ให้ดีก่อนนะครับไม่ต้องไม่ต้องมาเตรียมตอนนั้นนะครับเตรียมก่อนนะครับ ไม่ต้องคุยไม่ต้องทำอะไรทั้งหมดนะครับดูที่ ดูที่มือถืออย่างเดียวแล้วทำอย่างผมว่านะครับอย่าสะดุด ไม่ใช่อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องทั้งหมดนะครับทำอย่างผมว่านะครับรอแล้วเพ่งไปอยู่ที่เดียวไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะครับพอหนึ่งปุ๊บกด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 พอมันขึ้นมาปุ๊บใส่พินครับใส่พินอย่างเร็วด้วยนะครับไม่ใช่ช้าอยู่นะครับ กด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 พอมันขึ้นมาให้ใส่พินก็ต้องกดอย่างเร็วนะครับถ้ายังกดเร็วไม่ได้ไปไปฝึกซะ <laughs> ไปฝึกซะให้เร็วนะครับผมอยากให้คุณปัญญาได้ นะครับเพราะคุณปัญญาเป็นผู้พิการทางสายตาเนาะญาติ หรือว่าแฟนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ดูแลอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามามาดูตัวนี้ให้เตรียมตามผมบอกนะครับผมจะดูว่าได้ไม่ได้นะครับผมเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือการการจองครั้งสุดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยการจองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ในเวลา สิบห้าจุดศูนย์ น.ที่ผมจองเนี่ยนะครับผมไม่ได้จองที่บ้าน ผมกำลังเดินทางไปหาญาตินะครับผมจองในผมจองในระหว่างขับรถเดินทางนะครับ นาฬิกาที่ผมตั้งไว้พอมันปลุกปุ๊บผมก็จอดจอดเข้าข้างทางครับ แน่นอนผมมีแค่มือถืออย่างเดียวถูกไหมครับผมมีแค่มือถืออย่างเดียวผมก็ ขับช้าๆครับแล้วพยายามหาตรงที่มีสัญญาณมือถือแรง พอแรงสุดมันอยู่หน้าบริษัทใดก็ไม่บริษัทอะไรก็ไม่รู้บริษัทหนึ่งผมก็จอดนะครับปรากฏว่า สัญญาณที่ผมเกาะเกาะได้ตอนนั้นเป็นสัญญาณ สี่จี สี่จี นะครับ สี่จี จะช้ากว่า ห้าจี นะครับเป็น สี่จี อย่างเดียวด้วยนะครับไม่มี Wi-Fi ที่บ้านช่วยนะครับเพราะผมอยู่ระหว่างขับรถนะครับผมก็จอดไป แล้วรอจนถึงครับ รอจนถึงนะครับพอรอถึงปุ๊บ พอถึงเวลาปุ๊บพอถึงหนึ่งปุ๊บผมก็กดเข้าครับกดเข้าครับ เสร็จแล้วก็ใส่พินครับ ใส่พินแล้วรอครับรอค่อนข้างนาน จนกระทั่งก็บอกว่าให้ให้ลองใหม่นะฮะพอลองใหม่ปุ๊บพอผมก็ใส่พินอีกครั้งหนึ่งแล้วรอครับ จนกระทั่งอ่ามันบอกว่าไม่ได้เหมือนกับที่ผมทำช็อตบอกไว้แล้วนะครับผมที่ผมได้ทำช็อตบอกไว้บอกว่าไม่ได้ครับปรากฏว่าอีกสักแป๊บหนึ่ง อ่า กรุงไทยตัดเงินมานะครับตัดเงินมาผมก็รู้แล้วอ๋อได้แน่นอนนะครับต่อจากนั้นมาผมก็เข้าไปดูในกรุงไทยเอาตัดเรียบร้อยนะครับผมก็ขับรถออกต่อครับผมใช้สัญญาณ สี่จี มือถืออย่างเดียวนะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับกติกาคือเมื่อถึงเลขเมื่อถึงอีกหนึ่งนาทีจองได้ถึงเลขหนึ่งหนึ่งวินะครับหนึ่งวินาทีจองได้ถึงเลขหนึ่งปุ๊บกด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 ครับ จนกระทั่ง หน้าที่ใส่พิน pop up ขึ้นมาก็รีบใส่พินครับนี่คือ เคล็ดลับที่ทำ ทั้งหมดนะครับใครที่ยังไม่ได้ให้ลองทำตามผมว่านะครับทำตามผมว่าพยายามหาคลื่นมือถือที่ แรงๆนะครับเต็มสี่ขีดนะครับเต็มสี่ขีดใครมีห้าขีดก็ขอให้หาจุดที่เป็นห้าขีดนะครับคราวที่แล้ว ไอโฟนของผมมีสี่ซึ่งมีสี่ขีดนะมีได้แค่สามขีดเท่านั้นเองนะครับก็ยังสามารถจองได้นะครับ ลองไปฝึกดูลองไปทำดูครับลองไปเตรียมตัวดูดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกถ้าใครได้ยังไงแล้ว มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับมาเล่าให้ฟังบ้างใครยังสงสัยอะไรก็ใส่ไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับขอให้ได้เช้าบ่ายกันทุกคนนะครับ โอเคนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้มีปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างแล้วนะครับใครจะเลี้ยงชากาแฟ อะไรล่ะนะเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับกดที่ขอบคุณหรือ thanks ข้างล่างได้นะครับรับรองว่าเงินถึงผมแน่นอนนะครับใครได้ หลังจากที่มาฟังคำแนะนำผมแล้วกดขอบคุณไว้นิดหนึ่งข้างล่าง thanks ได้นะครับรับรองเงินที่ใส่มาถึงผมเหมือนเหมือนเดิมนะครับผมจะได้เอา เอาไว้ไปหาเครื่องมือดีๆใหม่ๆมาแล้วมาทำแล้วมาเล่าให้ฟัง <laughs> โอเคครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ